เกือบ10กว่าปีที่ผมอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์แบบนี้ อาการหนึ่งเลยที่เกิดขึ้นก็คือออฟฟิศซินโดรมเจ็บปวดมากครับ บริเวณกล้ามเนื้อ คอ บ่า ไหล่ แล้วก็สะบักจม บางครั้งเวลาที่จ้องคอมพิวเตอร์นานๆ ก็จะทำให้ปวดตา ถึงขั้นปวดเป็นไมเกรน ทุกข์ทรมานมาก ต่อไปนี้นะครับ อาการต่างๆเนี่ยหายไปแล้ว เรียกว่าคืนความสุขให้กับชีวิตผมเลยจริงๆครับ นั่งทำงานนานๆ ก็ไม่มีปัญหา อาการปวดเมื่อยต่างๆ ก็ดีขึ้นมาก ตั้งแต่ผมได้ทาน สมุนไพรยายบุญมีว่านปลาไหลเผือก เป็นสมุนไพรสูตรเข้มข้น เรียกได้ว่าทานเมื่อไหร่ ตอบโจทย์ทุกปัญหาการปวด ไม่ว่าจะปวดไหล่ เส้นยึด เอ็นตึง สะบักจม หรือออฟฟิศซินโดรม อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับอาการปวดช่วยได้ ลองพิสูจน์ด้วยตัวท่านเอง ไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่ผมพูด แต่อยากให้คุณลองพิสูจน์ดู ตอนนี้เขามีโปรโมชั่น 5 กระปุก ราคาเพียง 1,000 บาท คุ้มมากๆ รีบสั่งไปลองกันนะครับ